สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับเพื่อนๆชาว ผักกาดขาวหรือกะหล่ำปีเนาะวันนี้ผมพี่ตุ๊ปลาหรือว่าพี่วัชรพงศ์นะครับมาแนะนำสินค้าดีๆเกี่ยวกับอาหารพืช สิบสอง ซี ซี หรือปุ๋ยน้ำ สิบสอง ซี ซี The Master ไบโมแกรม ให้กับพวกเราที่เป็นชาวสวนเกษตรกรที่ปลูกกะหล่ำปีกับผักกาดขาวนะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับเป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีชีวภาพสูตร สิบสอง ซี ซี นะครับที่เราไปใช้กับกะหล่ำปีหรือผักกาดขาวแล้วมันได้ผลชัดเจนนะครับแล้วก็หลังจากที่เราใช้ไปแล้วนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือในเรื่องของการ ลด ยา ฮอร์โมนนะครับเราสามารถลดปุ๋ยเคมีลงไปครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับสิ่งสำคัญที่เราหลังจากที่เราใช้ตัวนี้ไปแล้วคือเรื่องของอาการเน่าไส้ก็จะน้อยลงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับในการใช้สูตรปุ๋ยน้ำสูตร สิบสอง ซี ซี นะครับควรจะใช้ตั้งแต่เริ่มต้นหลังจากที่เราปลูกประมาณเจ็ดวันแล้วนะครับเราก็พ่นไปได้เลยอัตราการพ่นก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเราพ่นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือเรื่องในเรื่องของการเร่งรากเร่งยอดเร่งใบได้ดีเลยนะครับเราก็สามารถที่จะไปประหยัดในส่วนของฮอร์โมนพืชต่างๆอย่างเช่นพวกฮอร์โมนเร่งใบหนาใบเขียวเขียวนานอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะลดฮอร์โมนเหล่านี้ลงไปเพราะว่าใน สิบสอง ซีซี มันมีอยู่แล้วนะครับเราก็ลดตรงนี้ไปแล้วสิ่งสำคัญที่ตามมาที่เกิดขึ้นที่เราได้เห็นก็คือถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะพืชของเราจะโตเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็เราก็จะย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวให้ใช้เวลาน้อยลงนะครับจาก สี่สิบห้า วันก็จะเหลือแค่ประมาณ สามสิบ สามสิบสาม วันแค่นี้ก็คือได้ตัดแล้วนะครับที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะให้ดีก็คือ สิบสอง ซีซี ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยเราควรใช้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับ มันจะช่วยให้ในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันสร้างความต้านทานต่อโรคนะครับสิ่งที่เราได้ใช้กับลูกค้าที่เราไปติดตามผลแล้วเนี่ยคือหลังจากที่เขาใช้ สิบสอง ซีซี ตัวนี้ไปแล้วสิ่งที่เขาประหยัดคือหนึ่งในเรื่องของปุ๋ยเคมีเราสามารถลดปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่งได้แล้วก็เราเสริมตัวนี้เป็นปุ๋ยทางใบไปนะครับสิ่งที่เราลดได้ก็คือในเรื่องของยาเชื้อราในเรื่องของฮอร์โมนนะครับประหยัดชัดเจนแล้วก็มีเสียงตอบรับกลับมาว่าหลังจากที่เราใช้ สิบสอง ซีซี ไปแล้วเราสามารถลดยาเชื้อราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้เรามีเชื้อราอยู่ด้านในอยู่เรามีจุลินทรีย์อยู่ด้านในนะครับมีฮอร์โมนทั้งหมดอยู่ด้านในหมดแล้วนะครับที่จำเป็นต่อพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ตัว สิบสอง ซีซี เราสามารถที่จะประหยัดฮอร์โมนต่างๆได้เป็นอย่างดีและเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ผมได้มาแนะนำตัว ปุ๋ยน้ำ สิบสอง ซีซี The Master ไบโมแกน นะครับให้พวกเราได้เอาไปใช้เพื่อจะลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยเคมีแล้วก็ลดปัญหาเน่าไส้ลดปัญหาในเรื่องของยายาฆ่าแมลงลงไปนะตัวนี้ไม่มียาฆ่านะครับ ไม่มียาฆ่าแต่เป็นสารไล่เรามีน้ำส้มควันไม้เรามีไคโตซานเรามีฟลาโวนอยด์นะพระเอกของเราก็คือตัวสารฟลาโวนอยด์นี่เองนะครับตัวสารฟลาโวนอยด์กับตัวไคโตซานเวลาทำงานควบคู่ไปแล้วจะทำให้โครงสร้างพืชของพืชเนี่ยมีโครงสร้างที่สมบูรณ์แข็งแรงขยายเซลล์พืชให้หนาขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มีเพิ่มน้ำหนักได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราตัวนี้เราใช้เราสังเกตได้เลยว่าพืชของเราจะมีความแตกต่าง จากทุกๆปีที่เราเคยใช้และสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นคือเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะประหยัด ในเรื่องของเวลาในเรื่องของปุ๋ยเคมีไปครึ่งนึงเราประหยัดฮอร์โมนเราฮอร์โมนเราไม่ต้องใช้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้หรือว่าเราต้องการเร่งอะไรเป็นพิเศษก็สามารถเอาฮอร์โมนชนิดนั้นผสม สิบสอง ซีซี พ่นได้เลยนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นชัดเจนก็คือถ้ามันมีแมลงนะครับเราเอายาแมลงไปผสมกับ สิบสอง ซีซี แล้วเนี่ยสิ่งที่ชัดเจนคือแมลงจะตาย อย่างเห็นชัดเจนไม่เกินประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเราจะเห็นว่าแมลงจะเกิดหรือหนอนเนี่ยจะจะขึ้นมาตายให้เห็นต่อหน้าต่อตาเพราะว่าตัวนี้สามารถดูดซึมเข้าสู่ ผนังเซลล์พืชได้ดีนะครับแล้วก็แมงก็มีการกัดกินแล้วก็แมงก็ตายเร็วขึ้นตัวนี้มีน้ำส้มแล้วทำให้เหม็นพอเหม็นปุ๊บเนี่ยแมงก็ออกมาตายนะครับเราก็เลยเอาตัวนี้ตัวนี้มาใช้กับพืชผลแล้วเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับวันนี้ขอฝากนะครับปุ๋ยน้ำ สิบสอง ซีซี เดอะมาสเตอร์ ไบโมแกรน ให้กับพวกเรา ชาวสวนกะหล่ำปีหรือผักกาดขาวให้เอาไปใช้และให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับวันนี้ขอบคุณครับ